นกต้องมีคน คนต้องมีเพื่อน อยู่ต่างเรือนก็เป็นเพื่อนกันได้
เอาพูดหน่อย
ไปเขาใหญ่
ไปทำไมเขาใหญ่ไปทำไม
ไปเที่ยว
ไปบ้านใครมันเที่ยวเขาใหญ่ ไปบ้านใคร
ไม่รู้
พุทธคริสต์อิสลาม คือนิยามแห่งความสุขสันต์พระเจ้าแผ่นดิน ก็องค์เดียวกัน ธงไตรรงค์ก็สีเดียวกัน ต่างเผ่าพันธุ์ก็คนไทยตาดำดำ ขอกฎหมายเทียมเท่ากันทุกทีสังคมวันนี้ อย่ามีเลื่อมล้ำเคารพความต่างทางวัฒนธรรม เพื่อจะนำสู่ประชาชาติไง ประชาชาติจะไม่ขาดอุดมการณ์กลางเหนือใต้อีสานร่วมสมานกันได้ สร้างสันติสุขทั่วทุกถิ่นไทยประชาชาตินี่ไงหัวใจของบ้านเรา พุทธคริสต์อิสลาม คือนิยามแห่งความสุขสันต์พระเจ้าแผ่นดิน ก็องค์เดียวกัน ธงไตรรงค์ก็สีเดียวกัน ต่างเผ่าพันธุ์ก็คนไทยตาดำดำ ขอกฎหมายเทียมเท่ากันทุกที สังคมวันนี้ อย่ามีเลื่อมล้ำเคารพความต่างทางวัฒนธรรม เพื่อจะนำสู่ประชาชาติไง ประชาชาติจะไม่ขาดอุดมการณ์กลางเหนือใต้อีสานร่วมสมานกันได้ สร้างสันติสุขทั่วทุกถิ่นไทยประชาชาตินี่ไง หัวใจของบ้านเรา
ก็นี่เขาน้ำหนัก60 โลแล้วกี่โลแล้ว10 กว่าเท่าตัวไง
ขึ้นมา10 กว่าโลแล้วเหรอจาก57มาเป็น
นี่ไหนดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
มากกว่า3 เท่า
ไหนดูหน้าหน่อยเร็วเร็ว ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
นี่ลูกนี่ลูก
เฮ้ยดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
และบังคับให้สูญหาย
เสนอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจแม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภาเพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าการทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น